สวัสดีเพื่อนๆชาวจินจิงซานทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเรายอดวายร้ายก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเรา ผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าหลังจากที่ลู่โจของเรานะครับได้พลังใหม่ของเคล็ดวิชาคัมภีร์เทวาโลกนะครับนั่นก็คือพลังแห่งการมองเห็นทุกสรรพสิ่งตัวเขาที่เห็นว่ายู่ฉางหลงนะครับกำลังตกอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนำซ้ำอาวุธคู่กายอย่างดาบยืนยาวนั้นก็แตกหักเสียหายจึงได้ออกคำสั่งให้ผู้เป็นศิษย์พี่ใหญ่นะครับอย่างยู่เฉิงไห่ออกไปช่วยเหลือยู่ฉางหลงยู่ฉางหลงนะครับที่ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นเขาจะได้แต่สับสนกับท่าทีที่เปลี่ยนไปของในส่วนของจี้เลียงเนื่องจากลู่โจนั้นก็ได้ออกคำสั่งระยะไกลนะครับให้จี้เลียงนั้นดูแลยู่ฉางหลงให้เป็นอย่างดีมันจึงยอมสงบลงในฝากฝั่งของยู่เฉิงไห่นะครับที่ได้รับคำสั่งและได้รับมอบหมายงานจากผู้เป็นอาจารย์นะครับเขาก็เข้าใจผู้เป็นอาจารย์ดีเนื่องจากตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาไม่เคยเห็นอาจารย์นะครับเป็นห่วงยู่ฉางหลงฉีกเช่นนี้มาก่อนยู่ฉางหลงนั้นมักจะเป็นราชสีห์เดียวดายนะครับมักจะเป็นหมาป่าเดียวดายไปไหนมาไหนเนิ่นนานโดยไม่แจ้งให้ใครทราบแต่แต่ว่าอาจารย์ของพวกเขาก็ไม่เคยแสดงท่าทีเป็นห่วงแบบนี้ครั้งนี้นั้นแสดงว่ามันต้องเกิดอะไรอย่างแน่นอนยู่เฉิงไห่ของเราจึงได้รีบจากที่นี่ไปนะครับแล้วก็ออกค้นหาตามตัวของยู่ฉางหลงในทันที ท่านอาจารย์รู้ได้ยังไงกันว่าศิษย์น้องกำลังตกอยู่ในอันตรายหรือว่าท่านอาจารย์มีวิชาลับหรือยังไงกันนะ ยู่เฉิงไห่นะครับได้แต่นึกถึงสิ่งที่เม่งช้างตงและสื่อสิ่งที่สือวูหยาใช้สื่อสารกันเขาที่คิดแบบนั้นก็รีบสำรวจร่างกายของตัวเองอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเส้นผมขาเอวหรือแม้แต่แขนไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่มีสัญลักษณ์พิเศษยู่เฉิงไห่ที่ไม่พบอะไรบนตัวของตัวเองเขาผิดหวังเล็กน้อยหรือว่าท่านอาจารย์จะเป็นห่วงแค่ศิษย์น้องน้องรองกันนะเป็นอย่างที่ข้าคาดไว้จริงๆท่านอาจารย์นะพูดปานเจ้านั่นแม่มีอาการออกลูกน้อยใจกันแล้วนะครับ หลังจากใช้พลังสองครั้งติดนะครับในที่สุดพลังวิเศษของลู่โจก็หมดลงพลังแห่งการมองเห็นทุกสรรพสิ่งนี้นั้นมันคืนกินพลังวิเศษของเคล็ดคัมภีร์อักษรสวรรค์เป็นอย่างมากพลังนี้มีข้อดีอยู่บ้างก็จริงแต่มันกินพลังวิเศษมากเกินไปลู่โจตอนหายใจก่อนจะหยิบเซรามิกประกายม่วงออกมาเซรามิกประกายม่วงเพิ่มความเพิ่มเพิ่มปูความเร็วในการฟื้นฟูพลังวิเศษให้กับลู่โจได้อย่างมหาศาลเกินบรรยะบรรยัง ถ้าหากอาศัยพลังของมันลู่โจสามารถเติมเต็มพลังวิเศษได้โดยใช้เวลาเพียงแค่สามวันแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเวลาสามวันก็ยังช้าเกินไปสำหรับลู่โจอยู่ดีลู่โจหยิบหินประกายแสงออกมาหรือจะอัปเกรดเพิ่มเติมได้อีกกันนะ ลู่โจตัดสินใจที่จะทดลองใช้หินประกายแสงเพื่ออัปเกรดเซรามิกประกายม่วงที่อยู่ในสถานะสูงสุดณเวลานี้แล้วนะครับ ติงหินประกายแสงไม่สามารถใช้กับไอเทมระดับว่างเปล่าได้ดูเหมือนว่า มันจะอัปเดตได้มากที่สุดณเวลานี้ได้แค่นี้เนาะ ในส่วนของ หินประกายแสงหรือ ตัวที่ใช้สำหรับเล่นแร่แปรธาตุนะครับยังมี ตัวเลเวลไม่มากพอที่จะอัปเกรดให้ในส่วนของเซรามิกประกายม่วงนั้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้นยิ่งกว่านี้ อย่างที่เราทราบกันนะครับหรือยังไม่ทราบก็แล้วแต่ เหนือขึ้นไปจาก อาวุธระดับว่างเปล่าขั้นสูงสุดนั้นมันยังมีอยู่อีกนะครับอาวุธที่สามารถทำลายล้างได้แม้กระทั่งดวงดาวอาวุธระดับภัยพิบัติ ก็มันจะปรากฏออกมาในอนาคตนี้นะครับอีกไม่กี่ตอน และแล้วหลังจากที่ลู่โจต้องผิดหวังนะครับกับการที่ไม่สามารถอัปเดตหินประกายแสงที่เป็นอาวุธ เป็นไอเทมระดับว่างเปล่าได้แล้วลู่โจก็ได้แต่ส่ายหัวช่างมันเขาเก็บเซรามิกประกายม่วงและหินประกายแสงกลับไปและทำสมาธิต่อ ตัดภาพมาที่ตลอดระยะเวลาสามวันสามคืนยู่เฉิงไห่ได้ออกค้นหายู่ฉางหลงนะครับใกล้ๆหุบเขาเมกา ในตอนแรกยู่เฉิงไห่จะขอความช่วยเหลือแต่เมื่อตัวเขาคิดว่าทุกคนเป็นคนจากต่างแดน ยู่เฉิงไห่จึงไม่เลือกที่จะเชื่อใจพวกเขาส่วนหยวนเอ๋อและหอยสังตัวน้อยก็ยังอ่อนแอเกินกว่าที่จะออกสำรวจด้วยตัวเอง มันคงปลอดภัยกว่าถ้าหากพวกนางอยู่ใกล้กับผู้เป็นอาจารย์แบบนั้นแต่ถึงแบบนั้นการตามหาเพียงลำพังก็มีข้อจำกัดมากมายการหาคนคนหนึ่งในโลกอันกว้างใหญ่ไม่ได้ต่างอะไรไปจากการงมเข็มในมหาสมุทรสามวันผ่านไปต่ออีกชั่วพริบตา อยู่ฉางหลงนะครับลืมตาตื่นขึ้นมา จนถึงตอนนี้บาดแผลของเขาใกล้หายดีพลังลมปราณก็ฟื้นฟูกลับมาเชกเช่นเดียวกันอยู่ฉางหลงนะครับ อาอยู่ฉางหลงของเรามองไปที่จี้เหลียงที่นอนอยู่ใกล้ๆโชคดีที่เส้นเขตแดนพลังในป่าหินไม่ได้ดูดกลืนพลังชีวิตของเขาอีกครั้งแม้ว่าจี้เหลียงจะสามารถมอบอายุไขให้ยู่ฉางหลงมาหลายปีนะครับแต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะ ทำให้ยู่ฉางหลงนั้นรอดชีวิตในเขตแดนพลังนี้ไปตลอดได้ ยู่ฉางหลงดึงดาบยืนยาวออกมาแม้ว่ามันจะหักแต่เขาก็ยังมั่นใจในตัวมันวิถีดาบราชันยู่ฉางหลงได้บ่นพึมพำกับตัวเองในขณะที่ชักดาบขึ้น ยู่ฉางหลงอาศัยการควบคุมอย่างแม่นยำนะครับเขาใช้ดาบยืนยาวเขาใช้ดาบยืนยาวที่เสียหายนั้น บินไปรอบเสาทั้งสามร้อยหกสิบเอ็ดต้นหลังจากที่บินวน ครบเสาหินทุกต้นแล้วทันใดนั้นเองดาบพลังงานกว่าพันเล่มก็ปรากฏขึ้น อยู่ช้างหลงผลักฝ่ามือเบาๆนะครับผลักตัวเบาๆออกจากพื้นเขากำลังกระโจนไปในอากาศ และเพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาอยู่ช้างหลงนะครับจึงไม่ได้กระตุ้นให้ตาข่ายของป่าหินทำงานเขาบินจนมาถึงจุดสุดยอดของป่าหินมันเป็นจุดสูงสุดที่ทำให้เขาเห็นมุมมองมากขึ้นอยู่ช้างหลงมั่นใจว่าดาบพลังงานของเขาในตอนนี้จะสามารถสกัดกั้นเส้นพลังเขตแดนที่เชื่อมต่อไปยังเสาหินแต่ละต้นได้ ทักษะในการคำนวณของยู่ฉางหลงไม่ได้อยู่ในระดับดีเยี่ยมใกล้เคียงกับสือวู่หยาและในตอนนี้เขายังไม่มีอารมณ์ที่จะมาคำนวณทุกอย่างโดยโดยละเอียดอีกด้วยยู่ฉางหลงนะครับทำได้เพียงแค่ทำตามสัญชาตญาณทำทุกอย่างด้วยการทำตามสัญชาตญาณเท่านั้นดาบพลังงานเติมเต็มทิวทัศน์ที่อยู่ เติมเต็มทิวทัศน์ที่ยู่ฉางหลงพอจะมองเห็น ต้องใช้ดาบพลังงานให้มากกว่านี้อยู่ฉางหลงก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งมากที่เขาสามารถสร้างดาบพลังงานกว่าหมื่นเล่มได้ในพริบตาเดียว การที่เขาสามารถสร้างดาบพลังงานกว่าหมื่นเล่มได้ด้วยปลายในพริบตาเดียวพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบที่มีในตอนนี้นั้นทว่ามันยังไม่พออยู่จางหลงนะครับยังเห็นพื้นที่ที่ยังไม่ถูกดาบพลังงานเติมเต็มอยู่ถ้าหากไม่เติมเต็มดาบพลังงานให้หมดการเชื่อมต่อของเสาหินก็จะยังคงอยู่และใช่แล้วครับ ในส่วนของเขตแดนนี้รวมไปถึงค่ายกลนี้มันก็จะยังคงทำงานเพราะฉะนั้นต้องเติมเต็มและต้องสร้างดาบพลังงานให้มากกว่านี้มากขึ้นและมากขึ้นและจงพุ่งขึ้นไปสู่วิถีดาบราชัน ในขณะที่ประสานมือเข้าหากันยู่ชางหลงก็บ่นพึมพำ <laughs> ถ้าง่ายเกินไปมันก็คงน่าเบื่อแย่สินะ และแล้วนะครับยู่ฉางหลงก็ได้ระเบิดพลังออกมาดาบพลังงานที่ลอยอยู่เหนือเสาหินกำลังส่งเสียงเตือนออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน ดาบยืนยาวของเขาลอยอยู่ใจกลางดาบพลังงานพวกนั้นมันกำลังทำหน้าที่เป็นแกนหลักในการที่ ยู่ยู่ฉางหลงควบคุมดาบพลังงานนั่นเอง เอาละนะจงแยกออกดาบพลังงานนับหมื่นเล่มนะครับแยกออกเป็นสองส่วนสู่ใช่ครับดาบพลังงานนับหมื่นที่แยกออกเป็นสองส่วนนั่นก็คือเท่ากับคูณสองเพียงชั่วพริบตาเดียวดาบพลังงานกว่าสองหมื่นเล่มก็บังเกิดขึ้น นิ้วของยู่ชางหลงที่ควบคุมกำลังสั่นเครือแรงกดดันที่มีนะครับมันมีมากขึ้นตามดาบ มากขึ้นตามจำนวนดาบพลังงานยู่ฉางหลงนั้นต้องรับภาระเพิ่มขึ้นหลายเท่าราวกับมีภูเขาหินนับหมื่นนับพันมาคอยกดทับอยู่บนมือของเขาตามกลางแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องไปยังดาบพลังงานก่อนที่ยู่ฉางหลงจะลองสร้างดาบพลังงานมหาศาลขึ้นอีกครั้งตัวเขาก็ไม่อาจที่จะคาดเดาอะไรได้อีกหรือดาบปีศาจผู้ไม่เคยแพ้ใครจะควบคุมดาบพลังงานได้เพียงสองหมื่นเล่มแค่นี้อย่างนั้นเหรอยังไงซะยู่ชางหลงก็เหมือนกับยู่เฉิงไห่ทั้งสองคนไม่ใช่พวกยอมแพ้อะไรง่ายๆแน่นอนพวกเขาไม่คิดที่จะยอมแพ้ ยู่ฉางหลงเป็นยอดผู้ใช้ดาบแห่งดินแดนจานชื่อเสียงในฐานะดาบปีศาจของเขาสร้างความหวาดกลัวให้กับทุกผู้ที่ได้ยินเขาไม่คิดที่จะยอมแพ้เพียงแค่นี้อยู่ฉางหลงนะครับขยับมือที่กำลังสั่นสะท้านของตัวเองและปลดปล่อยพลังทั้งหมดที่มีทันใดนั้นเองดาบพลังงานทั้งสี่หมื่นเล่มก็ถูกแยกถูกสร้างขึ้นมันแตกออกเป็นเสี่ยงๆก่อนที่จะสลายหายไปอย่างรวดเร็วในเวลาเดียวกันดาบยืนยาวที่เคยลอยอยู่นะครับก็ได้ตกลงสู่พื้นดิน อยู่สางหลงของเรานะครับร่อนลงสู่พื้นก่อนที่จะโซซัสโซเซถอยกลับยังไม่พอใช่แล้วครับดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นอยู่ฉางหลงจะทำไม่สำเร็จในครั้งแรกก็อย่างที่รู้กันนะครับถ้าทำสำเร็จง่ายๆอะไรที่ได้มาง่ายก็ย่อมเสียไปง่ายเพราะฉะนั้นถ้าง่ายเกินไปก็คงจะไม่ท้าทายถ้าง่ายเกินไปอยู่ฉางหลงของเราก็จะไม่มีวันได้พัฒนาในครั้งแรกนี้นั้นเขาล้มเหลวอยู่ฉางหลงไม่มีทางยอมแพ้แต่เพียงแค่นี้เขาเช็ดเหงื่อบนใบหน้าก่อนจะนั่งลงบนพื้นเขารีบปรับลมหายใจและสงบสติอารมณ์ลง อยู่ฉางหลงรีบฟื้นฟูพลังลมปราณของตัวเองในเวลาเดียวกันเขาก็ค้นคิดนะครับหาวิธีควบคุมดาบพลังงานที่เพิ่มมากขึ้นไปด้วยอยู่ฉางหลงสามารถควบคุมดาบพลังงานสี่หมื่นเล่มได้เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นก่อนที่มันจะแตกเป็นเสี่ยงๆมันยังดีไม่เพียงพอ หลังจากสรุปสาเหตุของความล้มเหลวได้ยู่ฉางหลงก็บ่นพึมพำออกมา ข้าต้องทำให้ดาบพลังงานนั้นเล็กลงกว่านี้จะต้องเก็บรักษาพลังลมปราณให้ได้มากที่สุดเนื่องจากยู่ฉางหลงต้องการดาบพลังงานนะครับเพียงเพื่อที่สกัดกั้นเขตแดนของพลังเท่านั้นเพราะแบบนั้นมันจำเป็นมันจึงไม่มีไม่มีความจำเป็นที่ต้องมีขนาดใหญ่และทรงพลังอะไรมากมายเขาต้องการจำนวนนะครับเพื่อใช้หยุดยั้งเส้นเขตแดนม่านพลังหยุดยั้งทำลายในส่วนของเขตแดนพลังหินนี้ก็เพียงเท่านั้น เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้วยู่ฉางหลงก็เตรียมพร้อมสำหรับการทดสอบครั้งที่สองเวลาอีกหนึ่งวันผ่านไปในพริบตายู่ฉางหลงพยายามไปอีกสิบครั้งแน่นอนครับทุกครั้งที่เขาทำมันก็ล้มเหลวอีกเช่นเคย อย่างมากที่สุดที่ยู่ฉางหลงสามารถทำได้ในตอนนี้ก็คือเขาสามารถสร้างดาบพลังงานได้ถึง หกหมื่น เล่มแต่การควบคุมดาบพลังงานมหาศาลพวกนั้นนะครับมันเป็นอะไรที่ยากเกินไปหลังจากพยายามอีกหลายครั้งยู่ฉางหลงของเราก็หมดสิ้นพลังลมปราณและก็หมดเรี่ยวแรงจนถึงดวงนี้นะครับดวงจันทร์ก็ได้ลอยขึ้นไปจุดสูงสุดของอขอบฟ้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยู่ฉางหลงจมดิ่งสู่ความคิดนะครับกับตัวเองวิถีดาบคือวิถีดาบราชันคืออะไรกันแน่เริ่มต้นด้วยยินและหยางดื่มด่ำตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิจนถึงฤดูใบไม้ร่วงเคลื่อนไหวฤดูใบไม้ร่วงจนสู่ฤดูหนาวดาบที่แยกได้แม้กระทั่งหมู่เมฆดาบที่แยกได้แม้กระทั่งหมู่เมฆ ดาบที่แยกได้แม้กระทั่งหมู่เมฆดาบที่ตัดผ่านได้แม้แต่ยุคสมัยอันต่ำตมความสูงส่ง สูงสุดแห่งวิถีดาบข้านั่นคือวิถีดาบราชันเขามองไปที่ดาบยืนยาวของตัวเองข้าได้สู้กับยอดฝีมือนั่นอย่างสุดยอดแต่สุดท้ายแล้วข้าก็ล้มเหลวอยู่ฉางหลงค่อยๆก้าวเท้าไปนะครับเขาควบคุมลมหายใจในขณะที่เพ่งสมาธิ ไปกับการปกป้องจุดตันเถียนของตัวเองหลังจากปรับท่าทางและแล้วในตอนนี้สัญลักษณ์หินยางแปดทิศก็ปรากฏขึ้นพลังลมปราณของเขาพุ่งกระฉูดขึ้นในทันใดอยู่ฉางหลงนะครับ กระโดดขึ้นจากพื้นอย่างนุ่มนวลเมื่อขึ้นไปกลางอากาศได้ดาบพลังงานก็ถูกสร้างขึ้นอีกครั้ง ดาบยืนยาวนะครับพุ่งไปตรงใจกลางดาบพลังงานมันเป็นแกนหลักในการสร้างดาบพลังงานเหมือนฉีกเช่นเคยแสงสีทองส่องสว่างไปทั่วทั้งป่าหลังจากผ่านความล้มเหลวมานับสิบครั้งนะครับ ด้วยความล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนนั้นยู่ฉางหลงก็มีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นตอนนี้เขาสามารถสร้างดาบพลังงานด้วยความเร็วที่สูงขึ้นได้แล้วเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวดาบพลังงานทั้งหมื่นเล่มก็ถูกสร้างขึ้นอยู่ช้างหลงนะครับแยกดาบพลังงานออกเป็นสองส่วนเขาสร้างดาบพลังงานกว่า สองหมื่น เล่มได้อย่างง่ายดายอีกครั้งและอีกครั้ง ดาบพลังงานแยกตัวออกเป็น สี่หมื่น เล่มอยู่ช้างหลงกลางฝ่ามือก่อนที่จะเหยียดออกมาเอาละนะอวตารพลังอวตารโรกูตารากายร้อยวิถีดอกบัวเก้ากีบที่มีความสูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบฟุตปรากฏตัวขึ้น ภายใต้รัศมีพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไมล์ มันก็ต่างสว่างวับวาบไปด้วยแสงจากร่างอวตารสีทองในขณะที่ยู่เฉิงไห่กำลังตามหายู่ชางหลงและแล้วในตอนนั้นเองนะครับเขาก็ได้สังเกตเห็นแสงสีทองอวตารทองคำมันอยู่ไกลจากตำแหน่งที่ยู่เฉิงไห่เป็นอยู่เป็นอย่างมากนะครับก็ลองนึกถึงสภาพร่างอวตารที่มีความสูงนะครับจากพื้นดินขึ้นไปบนฟ้าหนึ่งร้อยห้าสิบฟุตนะครับบอกได้เลยว่าสูงเสียดฟ้ากันเลยทีเดียว ยู่เฉิงไห่ที่เห็นแบบนั้นนะครับไม่รอช้าบินตรงไปยังทางอวตารทองคำในทันทียู่เฉิงไห่นะครับใช้ความเร็วสูงสุดเขาไม่คิดว่า ระยะทางมันจะไกลขนาดนั้น ยู่ฉางหลงเองก็สำรวจทิวทัศน์รอบตัวจนถึงตอนนี้เขาสร้างดาบพลังงานได้ถึง สี่หมื่น เล่มและสามารถควบคุมได้แล้วอยู่ฉางหลงไม่จำเป็นต้องแยกดาบพลังงานทั้ง สี่หมื่น เล่มออกนะครับเขาต้องแบ่งดาบจากสองส่วนจากหนึ่งในสองส่วนเพียงแค่นั้น ในขณะที่รักษาพลังลมปราณไว้พลังฝ่ามือของยู่ฉางหลงเริ่มสั่นเทาเอาละนะจงแยกออกดาบพลังงาน สองหมื่น เล่มแยกออกนะครับตอนนี้ดาบพลังงานถึง หกหมื่น เล่มก็ได้ปรากฏเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดาบพลังงานที่อยู่ห่างหลายเล่มเริ่มแตกสลายเพราะระยะเวลา เพราะระยะห่าง อยู่ฉางหลงควบคุมพลังไปยังเส้นเขตแดนและ จัดการเส้นพลังแต่ละเส้น ในขณะนั้นเองหน้าผากของเขาก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่ออีกนิดเดียวอยู่ฉางหลงมองไปรอบๆเขาไม่เคยรู้สึกประมาเหมือนกับในตอนนี้ เส้นเขตแดนพลังนะครับด้านล่างเริ่มส่องแสงอีกครั้งมันพยายามดูดกลืนพลังชีวิตของยู่ชางหลงยู่ชางหลงทำได้เพียงแค่กระตุ้นเขตแดนพลังในหลายวันที่ผ่านมา เดิมทีเขาเป็นคนสุขุมเยือกเย็นนะครับความกังวลและความกังวลใจและความกดดันมันจะช่วยเพิ่ม มันมีแต่จะช่วยเพิ่มกำลังใจในการต่อสู้ให้กับเขานี่ถือเป็นหนทางของยอดผู้ใช้ดาบที่อยู่ที่ยู่ชางหลงเป็น ยิ่งคู่ต่อสู้เก่งมากเท่าไรเก่งก็จะทำให้ตัวเขาเก่งมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งสถานการณ์ยากลำบากแค่ไหนมันก็จะกระตุ้นให้ตัวเขาฝ่าฟันผ่านพ้นมันไปให้ได้ในขณะที่คิดหา ทางแก้ปัญหาต่อยู่ชางหลงก็เหลือบมองเห็นเสาหินทั้งสามร้อยหกสิบเอ็ดเสาอีกครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นดาบเอาละสิครับตอนนี้ยู่ชางหลงของเราดูเหมือนว่าจะนึกถึงคำสอนของผู้เป็นอาจารย์ได้เขานึกอะไรดีๆออกแล้วอย่างนั้นเหรอเสาหินทั้งสามร้อยหกสิบเอ็ดเสานี่นี่มันหมากกระดานอย่างนั้นเหรอชีวิตเหมือนกับหมากกระดาน แน่นอนว่าไม่มีใครอยากผิดพลาดในการเดินหมากรอยยิ้มจางๆนะครับที่หายไปเนิ่นนานได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของยู่ชางหลงเขาทุ่มเทพลังทั้งหมดออกมาจากจุดพลังลมปราณ และในขณะที่ในบนอากาศนะครับในตอนนี้เขาพุ่งไปบนอากาศดาบพลังงานทั้งหลายขึ้นรอยยิ้มที่หายไปนานนะครับได้ผุดขึ้นไปบนใบหน้าของยู่ชางหลงและแล้วเขาได้ปลดปล่อยพลังลมปราณรีดเร้นจักระนะครับรีดเร้นพลังลมปราณออกมาจากจุดตันเทียนในขณะที่เขาพุ่งไปบนอากาศดาบพลังทั้งดาบพลังงานทั้งหลายก็พุ่งไปยังตำแหน่งที่มันควรจะเป็นไปเมื่อมองจากยอดป่าหินนะครับยู่ชางหลงก็มองเห็นเสาหินทั้งหมดที่กำลังเชื่อมต่อถึงกันแต่ละเส้นของเขตแดนพลังนะครับถูกดาบพลังงานของเขาสกัดกั้นเอาไว้ตูมตูมตูมเส้นเขตแดนพลังทั้งหมดถูกดาบพลังงานสกัดกั้นไว้ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จบตอนไปนะครับเดี๋ยวก็มาเจอกันในตอนหน้านะครับกับตอนที่แปดร้อยสิบสามกับชื่อตอนเข้าใจในวิถีแห่งดาบ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าด้วยการที่ต้องฝ่าฟันความยากลำบากอุปสรรคในระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมาและการฝึกฝนนะครับสร้างดาบพลังงานอันมากมายอย่างที่เรารู้กันนะครับในแต่ละขั้นไม่ว่าจะเป็นขั้นเสรินถึงขั้น มหาราชครูขั้นหยวนเสินเจียหรือขั้นใดๆก็แล้วแต่มันจะมีระดับนะครับในขั้นเล็กๆเนี่ยมันสามารถควบคุมดาบพลังงานได้เพียงแค่สองเล่มนะครับแต่อันนี้วันนี้ยู่ฉางหลงของเรานะครับควบคุมดาบพลังงานได้มากถึง หกหมื่น เล่มเพราะฉะนั้นวิถีดาบในตอนนี้นะครับเกรงว่ายู่ฉางหลงของเรานั้นเขาจะต้องแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในอนาคตจะทำให้ตัวเขานั้นแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้นั้นสิ่งเดียวที่เป็นปัญหาก็คือดาบที่ยังคงนะครับอยู่คู่กายกับเขาก็คือดาบยืนยาวนั้นมันได้หักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หวังว่าจะได้รับการซ่อมแซมหรือได้ดาบใหม่เร็วที่สุดนั่นแหละเนาะก็มาตามต่อกันในตอนหน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณคนที่โดเนทกันเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเอาสลิปมาแปะให้ก็แล้วกัน